คุณเชื่อไหมว่าชีวิตก็เหมือนการทดลอง ยิ่งค้นหา ยิ่งค้นพบตัวตน และที่นี่คุณจะทดลองเป็นอะไรก็ได้ จะทดลองว่ายน้ำแบบนักกีฬามืออาชีพ หรือจะพายซับบอร์ดชิวๆในสระ จะลองตื่นเช้ามาเล่นโยคะ หรือตอนบ่ายลองเต้น cover dance จะลองวิ่งบนลู่ในฟิตเนส หรือ run step ไปบนพื้น ถ้าอยากให้เท่ลองสเก็ตไปในสวน จะทดลองเป็นนักสู้ หรือทดลองเป็นนักรัก จะทดลองทำเบเกอรี่ใน Co-Kitchen หรือจะทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใน Co-Kitchen จะเป็นคนช่างจินตนาการ หรือส่งต่อจินตนาการ จะนั่งในสวนชื่นชมความคิดสร้างสรรค์ หรือเริ่มที่จะใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะเดินทาง จะช้อปปิ้ง จะลองอะไรก็ได้ถ้าเป็นคุณ Live your value ใช้ชีวิตในแบบที่คุณเชื่อ ที่คอนโดพร้อมอยู่ The Origin สุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ลาซาน เริ่มต้น หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท
แกอยู่ไหนอะ
ก็ดาดฟ้าไงที่แกบอกฉันไว้เนี่ยนัดอะไรตรงนี้เนี่ยฉันร้อน
โครงการตั้งอยู่ตรงข้ามด่านฟ้าลาซานนะครับ